สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าหมดเวลาแล้วสำหรับเมซุตโอซิลนะครับ เมื่ออาร์เตต้าประกาศชัดนะครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย โอซิลเนี่ยจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของ มิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือ arsenal ที่เพิ่งพา arsenal ได้แชมป์ FA คัพไปนะครับ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับที่ทำให้เมซุตโอซิลเนี่ยไม่สามารถแจ้งเกิดใน เวทีพรีเมียร์ลีกได้นะครับ เนื่องจากเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ มีสไตล์การเล่นแบบ เชิงแล้วก็ไม่เข้าปะทะนะครับ และไม่สามารถเล่นเกมรับได้นะครับทำให้อาร์เตต้ามองดูแล้วครับว่าอาจจะไม่เหมาะกับ ในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ และก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับทีมด้วยซ้ำครับ เพราะว่า arsenal ตอนนี้ค่อนข้างที่จะลดค่าใช้จ่าย หลาย ๆ อย่างนะครับ ลงไปแล้วปั้นเด็กขึ้นมาแทนฤดูกาลหน้าเนี่ย arsenal จะซื้อใครมาเพิ่มเปล่าเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ อาจจะมีสักคนหนึ่งนะครับที่เข้ามา แต่อาจจะไม่ใช่คนที่จะดังมากเท่าไหร่นะครับ นะทีนี้เราก็มาพูดถึงว่าทำไม อาร์เตต้าถึงไม่ได้ใช้โอซิล คือก่อนที่โอซิลเนี่ย จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับเขาอยู่กับเรอัลมาดริด ซึ่งเรอัลมาดริดเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะระดับ world class ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็การเล่นเกมรับเนี่ยโอซิลแทบจะไม่ต้องเข้าไปเล่นเลยครับ เพราะมีทั้ง เขาเรียกอะไรโทนี่โค้ดนะครับโทนี่โค้ดนะครับ แล้วก็มีทั้ง โมริตนะครับในการช่วยเกมรับนะครับ ส่วนโอซิลเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสไตล์ อิสระเลยครับ แทบจะไม่ได้ลงมาเล่นเกมรับเลยด้วยซ้ำเพราะว่าสไตล์บอลสเปนเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเข้าปะทะจะเป็นบอลจังหวะ นะครับ และการขยับเขยื้อนเขาจะเยอะมากนะครับผม ขนาดโรนัลโดยังเสียดายครับเมื่อโอซิลย้ายมาอยู่ arsenal นะครับ ก็เลยทำให้โอซิลย้ายมา arsenal โดยค่าตัว 42 ล้านนะครับ ในฤดูกาลแรกเนี่ยโอ้โห ก็เป็น เจ้าพ่อแอสซิสต์เหมือนกันนะครับ น่าจะส่งไปมา 18-19 ลูกนะครับใน พรีเมียร์ลีกนะครับ พอมาฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ และ arsenal ฟอร์มก็ไม่ได้ดี ด้วยวิธีการเล่นของโอซิลเนี่ยเป็นบอลสไตล์ค่อนข้างที่จะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่า โอซิลเนี่ยแรงในการวิ่งเล่นเกมรับเนี่ยน้อยมากนะครับผม อย่างว่าข้อเสียของโอซิลก็คือเกมรับ ที่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย มิดฟิลด์ทุกทีมเนี่ยค่อนข้างต้องลงมาเล่นเกมรับเกือบหมดนะครับ โดยตอน ก่อนหน้านี้ให้ไปเล่นริมเส้นเนี่ย ริมเส้นก็ยัง ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ จริงๆเนี่ยโอซิลมันต้องเล่นหน้าต่ำ นะครับ เล่นกับโอบาน่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับ โอบากับลากาแซกเนี่ยเล่นได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ด้วยตำแหน่งมิดฟิลด์ทางด้านริมเส้นเนี่ย arsenal ในปีนี้ทางด้านซ้ายแทบจะไม่ค่อยมีใคร มีแต่เด็กดาวรุ่งนะครับ ก็มี ซาก้านะครับ ที่ขึ้นมานะครับก็ยังไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับแล้วก็โอซิลเนี่ย เป็น นักเตะศิลปินนะครับค่อนข้างที่จะ เดาอารมณ์ยากนะครับในการเล่นแล้วก็ มีมุมมองที่แตกต่าง โดยพละกำลังเนี่ยผมบอกว่าโอซิลเนี่ยหมดตรงเสียตรงพละกำลังเนี่ย มากนะครับสำหรับผมนะผมว่าโอซิลเนี่ยเสียพละกำลังมากเลย นะครับ เสียในเรื่องความ วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยคือเป็นนักเตะเหมือนไม่ค่อยมีแรงครับแต่เขามีมันสมองมากนะครับการจ่ายบอลเนี่ยคล้ายๆกับนี่เลยเดอะบอยนี่นะครับของแมนซิตี้นะครับ ที่มีการเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับแต่บอยนี่นี่เขาจะเล่นเกมรับได้นะครับแล้วก็ลากเลื้อยขึ้นไป บัญชาเกมได้ครับมันเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมชาติของแท้นะครับ ส่วนโอซิลเนี่ยจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ค่อนข้างจะเชิงเนี่ย ในความคิดผมเนี่ยโอซิล ถ้าจะย้ายเนี่ย ผมว่าน่าจะย้ายไปอยู่ในลีกสเปนหรือไม่ก็กลับเยอรมันน่าจะโอเคกว่านะครับอาจจะเป็นบาเยิร์นก็ได้ครับที่ย้ายกลับไป นะครับดอร์ทมุนด์ก็น่าสนใจนะครับผมสำหรับ โอซิลหรือจะเป็น ทางของอาเบไลซิกนี่ก็น่าจะ โอเคนะครับแต่ที่นี่ไลซิกมันไม่มีกองหน้าอย่าง เวนเนอร์นะครับ มาย้ายมาเชลซีแหละก็อาจจะไปปั้นในตำแหน่งอื่นนะครับอาจจะไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับฮาร์กแลนเลยครับผมว่านะน่าจะโอเคเลยอ่ะ แล้วส่วนโอซิลเนี่ย ถ้าย้ายโดยตอนนี้มีข่าวว่า arsenal เนี่ยต้องการปล่อยเขาเนี่ยพร้อม ให้ค่ายกเลิกสัญญาเลยนะครับเพื่อให้โอซิลได้ย้ายออกจากทีมไปนะครับซึ่งมันหมดประโยชน์แล้วจริงๆนะครับสำหรับโอซิลแต่ผมว่าเขาเนี่ยยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าได้เจอทีมที่ดีๆเนี่ยเผลอๆไปอยู่แมนยูเนี่ยเผลอๆอาจจะ เทพกลับมาก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งป็อกบามีทั้งบูโน่อยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นอะไหล่ชั้นดีก็ได้นะครับ ก็เลยทำให้โอซิลเนี่ยน่าจะหมดอนาคตกับ arsenal แล้วครับในปีหน้าอาจจะไม่ได้เห็นแล้วครับสำหรับเมซุตโอซิลนะครับ ก็ ลองติดตามกันดูต่อไปครับโอซิลเนี่ยนักเตะพรสวรรค์ ที่มีฉายาว่า คนเดียวเสียวทั้งลีกเนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยตอนนี้นี่หมดสภาพจริงๆครับอยู่กับ arsenal แค่ไม่กี่ปี ก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้แล้วนะครับสำหรับโอซิลนะครับคงต้องย้ายกลับไปเยอรมันหรือไม่ก็สเปนน่าจะเป็นทีมที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นทีมไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เมซุตโอซิลนะครับที่ผมคิดไว้ว่าเรื่องพละกำลังเดียวครับที่ไม่สามารถ แจ้งเกิด ในเวทีพรีเมียร์ลีกได้นะครับ เพราะว่าเล่นเกมรับไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบหรืออะไรเงี้ย ผมก็จะมาพูดบ่นๆวิจารณ์ไปเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยครับ 5730 นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ